สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube ของเรานะคะ กลับมาเจอกับน้องเนเน่คนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องเนจะพารถยอดนิยมนะคะ รถที่ใช้ทำงานนะคะ เชิงพาณิชย์มาให้ลูกค้ารู้จักกันนะคะ วันนี้นะคะขอนำเสนอเลยเป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในทางโลจิสติกต่างๆนะคะขนส่ง Kerry Express ต่างๆ หรือว่า Shopee Lazada นะคะ ได้หมดเลย co กับสินค้าต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าวัสดุก่อสร้างจากโรงงานก็ได้เหมือนกันนะคะ และวันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo ปี 2016 นะคะ กับราคาที่คุณเอื้อมถึงง่ายก็คือราคา 399,000 บาทคันนี้นั่นเองนะคะ สภาพของคันนี้นะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเป็นสีบรอนซ์นะคะ เดิมๆจากโรงงาน ภายหน้าของเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ อันนี้น้องเน confirm ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะพี่ขาขยับมาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 2.4J ถ้าเกิดว่าเป็นตัว J นะคะ ตัวโฉมหน้ากระจังหน้าจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ขึ้นภาพให้ดูแวบหนึ่งนะคะอ่ะ แวบแล้วนะคะ กลับมาดูภาพปัจจุบันของเรานะคะ ตัวปัจจุบันของเราที่เราเอามานำเสนอนะคะ จะเป็นในโฉมของหน้า ROCCO นั่นก็คือเราตกแต่งพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ เหมือนรถปีใหม่ ๆ เลยนะคะ ขี่ไปนะคะ เท่แน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ กระจังหน้า ROCCO ตัวนี้เนี่ยช่องระบายอากาศนะคะ มีให้กันถึง 3 ช่องด้วยกันนะคะ แล้วที่สำคัญโลโก้คาดโครเมียมนะคะ เหมือนตัว J พัดเลยพี่คะขับตัว J ธรรมดา แต่อวดเพื่อนได้ว่าเป็นตัว J พัดโอ้โห ดูแล้วมันเท่จริงๆนะคะ และโฉมนี้นะคะเรายังใส่ในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ซ้ายขวาใช้งานได้ปกตินะคะอ่ะเดี๋ยวน้องเนจะพามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ตัวพระเอกของเรากันบ้างนะคะ เปิดขึ้นมาเลย ด้านหน้าคานเดิมๆนะคะ เป็นคานนิรภัย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ แผ่นเพจตัวเลขมีครบมอกแปะให้เหมือนเดิมนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ใส่มาให้ปกติเลยจากโรงงานพี่ขาแล้วถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่มั่นใจนะคะ มากดซิลิโคนได้ ถ้าเกิดว่ากดแล้วมันเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ แสดงว่าของเราไม่ได้เปลี่ยนฝากระโปรงมา เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ และห้องเครื่องต่างๆนะคะ เนียบมากๆนะคะ นี่เลยให้ลูกค้าดูน็อตทุกตัวเลยสังเกตง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าโดนชนหน้ามานะน็อตจะมีการเปลี่ยนแต่ของเราเนี่ยน็อตเม็ดตั้งสีต่างๆเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะมีครบแน่นอนนะคะทุกจุดเลย คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่และตกแต่งมาให้แบบโอ้โหเปลี่ยนใหม่มาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโฉมหน้าและก็ล้อแต่งนะคะปกติมันจะเป็นล้อกระทะธรรมดานะคะแต่ของเราเนี่ยจัดเต็มด้วยการใส่ล้อแม็กเวลให้เลยนะคะยางใหม่แกะกล่องล้อหน้าเนี่ยจัดไปเลยกระดุมสีแดงจัดไปเลยนะคะพี่ขายางคุณดูดอกยางนะคะใหม่เอียดแน่นอนนะคะและขึ้นมาด้านข้างนะคะตัวด้านข้างก็ไม่มีการกระแทกหรือว่าไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะสัญลักษณ์ไฮลักซ์มีครบนะคะอ่ะคุณลูกค้ามาดูด้านในอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตแกะยางขอบประตูให้ดูนะคะตัวนี้เม็ดอาร์ตของเรานะคะมีทุกจุดแน่นอนคุณลูกค้ามีทุกจุดนะนี่สังเกตได้ง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่ามีรอยชนมาจะไม่มีเม็ดอาร์ตจากโรงงานแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ และก็มาอีกนะคะมาเรื่อยๆเลยนะคะในส่วนของตัวด้านหลังนะคะนี่จะเป็นรองรับเชื้อเพลิงดีเซลนะคะอย่าไปเติมเบนซินนะคะและก็ล้อหลังนะคะเป็นล้อบรรทุกซึ่งข้อดีของล้อบรรทุกตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะมากและมีผ้าใบหนาถึง8ชั้นเพราะเราใส่ยาง XCD 2 ยี่ห้อมิชลินนะคะใครๆก็รู้จักยี่ห้อนี้ดีนะคะพี่ขาช่วงล่างเนี่ยแน่นมากๆนะคะสำหรับโตโยต้าและมาดูในส่วนของตู้ทึบกันบ้างนะคะ ตู้ทึบตัวนี้นะคะต้องขอบอกก่อนว่าเป็นตู้ทึบตู้ใหม่นะคะแกะกล่องเลยจริงๆอ่ะไอตรงนี้มันเป็นแค่พลาสติกนะคะถ้าเกิดว่าเราแกะออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นสีเดียวกับตัวด้านข้างนะคะเป็นตู้ใหม่นะคะเดี๋ยวน้องเนยเปิดให้ดูว่ามันเปิดง่ายแค่ไหนนะคะ เปิดจากซ้ายไปขวานะคะนี่มือเดียวก็สามารถดึงได้เลยนะคะแผ่นกระดานนะคะยังมีกลิ่นหอมอยู่เลยนะคะแล้วก็ด้านบนนะคะสามารถเทิร์นของเวลาเราขับรถทางไกลนะคะหรือว่าบรรทุกของต่างๆนะคะหมอนมุ้งที่นอนหรือว่าของใช้เราต่างๆก็สามารถเทิร์นไว้ด้านบนกระโปรงกระเป๋านะคะได้หมดเลยและตัวนี้นะคะเรายังใส่ในส่วนของแม็กไลเนอร์มาให้ด้วยนะคะนี่แม็กไลเนอร์สวยมากต้องขอบอกว่าสภาพแบบ 90-95% เลยนะคะสภาพการใช้งานเนี่ยต้องคันนี้เลยนะคะลูกค้าสามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นขนส่งต่างๆหรือว่าใช้ในธุรกิจครัวเรือนของเรานะคะในครอบครัวต่างๆนะคะได้หมดเลยคันนี้ตอบโจทย์นะคะอ่ะมาในส่วนของด้านหลังกันบ้างตัวกระบะหลังนะคะนี่มาเคาะได้เลยนะคะจะมีล็อกด้วยกันถึง2ล็อกและมีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยยี่ห้อนะคะโตโยต้านะคะไฮลักซ์รีโว ตามหลังคือรู้เลยว่ายี่ห้อไหนนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมมาให้เลยนะคะ ด้านหลังของไทเทเนียมนะคะ วัยรุ่นต้องชอบแน่นอนนะคะ ช่วงล่างไปเลยพี่คะช่วงล่างนะคะยางสแปร์มีครบนะคะ เป็นแหนบเดิมๆจากโรงงานนะคะ บังโคลนมีครบไฮลักนะคะ จัดมาให้เต็มเลยนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่ามีอะไรเราใส่ให้คุณลูกค้าจัดเต็มแน่นอนจ้ะ ปึ๊บขออนุญาตเข้ามานั่งในส่วนของภายในรถคันนี้กันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำและตัวภายในเบาะอะไรต่างๆนะคะ ก็เป็นสีดำและที่สำคัญนะคะ เป็นเบาะหนังด้วย ข้อดีของเบาะหนังนะคะ ในการใช้งานรถคันนี้นะ เวลาอะไรเลอะหรือว่าอะไรหกบนเบาะเราเราก็สามารถใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดออกได้เลยนะคะแอร์แบ็กนะคะ คู่หน้าได้เลยนะคะ ระบบความปลอดภัยมีครบแน่นอนนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้เลยนะคะพี่ขาตัวเครื่องเล่นต่างๆนะคะ ก็สามารถรองรับ AUX นะคะ USB ได้หมด สามารถเชื่อมต่อ AUX และก็ USB ได้เลยนะคะบลูทูธรองรับนะคะ สามารถวางสายรับสายได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้าคะแล้วตรงนี้นะคะจะเป็นสัญญาณของ Airbag ก็คือเราสามารถตั้งค่าปิดไว้หรือว่าให้เปิดไว้ได้เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของเราบางทีเวลาเราขับรถนะ เราอยากได้แบบ แสงมันซอฟต์ๆลงอีกนิดก็ปิดได้เลยนะคะพี่ขาระบบแอร์ต่างๆนะคะ มีด้วยกัน 4 จุดนะคะ 1 2 3 4 นะ ช่วยในการ เขาเรียกว่าปรับสมดุลอากาศของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ มาในส่วนของแอร์ด้านล่างนะคะ ก็เป็นปุ่ม 3 ปุ่มนะคะพี่ขาตัวนี้ปุ่ม 3 ปุ่มนะคะ ปรับพัดลมหรือว่าปรับความเย็นของแอร์ได้หมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะเก็บของไว้นิดนึงนะคะ ตัวนี้มาพร้อมเกียร์ manual 5 speed นะคะ ถ้าเกิดว่า B16 ตัวนี้จะมาให้ 5 speed นะคะพี่ขาเบรกมือคลัตช์มือใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าใช้งานได้ปกติทุกอย่างสภาพภายในเนี่ย 95% นะคะ ตรงฝ้าเพดานด้านบนไม่ได้สกปรกนะ ไฟด้านบนก็เปิดสวิตช์ใช้งานได้ปกตินะคะ หรือว่าจะเปิดทีเดียวเลย แล้วก็อุปกรณ์นะคะ แม่ลงแม่แรงประแจนะคะ จะอยู่ด้านหลังของคนขับเท่านั้นนะคะพี่ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ น้องเนยต้องขอบอกก่อนนะคะว่าตัวใหม่แบบนี้นะคะ แต่งนอกแบบนี้ชุดแต่งครบแน่นอนนะคะ ลูกค้าคะราคาแค่ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะคะ ปี 2016 ถ้าเกิดว่าลูกค้าดูคลิปนี้แล้วนะคะ สนใจรีบติดต่อกลับเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611758877 นะคะ รถใช้ทำงานทำเงินรถสภาพดีๆ แบบนี้นะคะ มาซื้อกับน้องเนได้คนเดียวเลยนะคะพี่คะเพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติชมให้น้องเนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว ขอบคุณค่ะ